สวัสดีครับ วันนี้น้องซัมเมอร์มาพักที่โรงแรมอมารีนะครับ บรรยากาศโดยรอบของโรงแรมอมารีนะครับ ก็จะมีน้ำพุอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับของโรงแรมอมารีนะครับ ก็จะแต่งสไตล์เก๋ๆนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ ห้องอาหารนะครับ ไป ถึงห้องแล้วนะครับ โอ้ น้องซัมเมอร์วิ่งเลยอะไรเล่นกับก้อนอินด้วย นี่นะครับ ห้องจะตกแต่งน่ารักเลยนะครับ
เอาแม่ไปทิ้งไหนแล้วนะ
เหมาะกับเด็กๆ
อ๋อ
มีลูกโป่งเต็มเลย
โอ้มีเค้กด้วยวันเกิดใครเนี่ย อ๋อวันเกิดกุ้ง
อู้มีชักชักชักเลยชัก
มีเค้กด้วย
ชักเลยจ้า
วิวด้านนอกก็จะเห็นโรงแรม Holiday Inn นะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ บรรยากาศด้านในห้องนะครับ รอบนี้เราก็เช่าห้องที่มัน connect กันนะครับ ก็สามารถเชื่อมหากันได้นะครับ2ห้องครับ พอดีรอบนี้มีน้องสาวกับพ่อแม่มาด้วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในห้องน้ำนะครับ วันนี้เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมด้วยนะครับ ที่สระว่ายน้ำเดี๋ยวจะพาน้องซัมเมอร์ไปเล่นนะครับ
เย็นกินข้าวกันไหมลูก
ตรงนี้ด้วย
ไปเมื่อไปกินข้าวป่ะกินกันเอาเย็นไหม
ตรงนี้ด้วย
นอนก็กินเปล่า นอนห้องนี้เปล่า
อย่าลงนะ
เอาไม่นะ
เมื่อต่อแล้ว
อ๋อ
เป็นย่าอย่าง
ซัมเมอร์ทำไมนะสระน้ำเหรอ เดี๋ยวเรามาเล่นการสระน้ำนะ เราจะไปสระว่ายน้ำกันนะครับ นี่นะครับก็จะมี นักดนตรีร้องเพลงนะครับ แล้วก็ บริเวณสระว่ายน้ำคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันในส่วนของอาหาร เช้านะครับ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็จะมีจัดเป็นซุ้มต่างๆนะครับ ก็จะมีโซนขนมหวาน แล้วก็โซนข้าวนะครับ มีหลายซุ้มให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ครับก็จะมีมุมของสลัดด้วยนะครับสลัดบาร์แล้วก็จะมีพวกแบบขนมปังนะครับ อาหารค่อนข้างหลากหลายเลยครับที่นี่ เราจะนั่งรถกันไปต่อนะครับที่จะไปทางโซนที่ด้านชายทะเลนะครับ ตรงนี้เราจะไม่สามารถเดินไปหาดได้นะครับเราจะต้องนั่งรถเขาจะมีรถบริการพาไปนะครับ ระหว่างทางไปทะเลนะครับเราก็จะต้องนั่งรถไปก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ก็ระหว่างทางก็จะมีบรรยากาศด้านข้างโรงแรมนะครับก็จะมีการปลูกต้นไม้ไปด้วยนะครับ สักพักหนึ่งก็จะเจอป้อมรปภ.นะครับ เราก็จะถึงทางลงไปทางชายหาดแล้วครับ ถึงแล้วนะครับร้านอาหารริมหาดนะครับเป็นของทางโรงแรมนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีโซนร้านอาหารนะครับนั่งข้างในได้แล้วก็ทางด้านนอกได้นะครับ แล้วก็จะมีทางลงไปในชายหาดนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับในช่วงเวลาเช้า ก็จะมีที่เล่นทรายด้วยนะครับอยู่ตรงด้านข้างนะครับให้เด็กๆสามารถที่มาเล่นทรายได้นะครับ เรามาดูบรรยากาศ โดยรอบนะครับชายหาดหัวหินในเวลาเช้านะครับ
ไปเล่นทรายแทนปะ ไปเล่นได้